สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 6 กับ 3 0 1 0 3 0 6 0 8 6 0 6 1 6 3 6 4 6 8 6 9 นะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 6 6 0 0 8 8 0 8 3 3 8 เนาะ ถ้าจะเป็น 8 ก็ 8 0 8 1 8 3 8 6 นะคะ ถ้า 3 ก็ลงไว้ให้ทางนี้แล้วเนาะ ต่อไปสามัคคี 6 6 กับ 9 0 กับ 3 แต่เราจับ 3 กับ 6 ให้นะคะ 6 0 6 2 6 3 6 9 3 0 3 2 3 6 3 9 อันนี้มีเบิ้ลเด้อ3นี่ 3 6 0 3 6 9 0 3 3 หรือจะ0 9 3 ก็ได้นะ จับคู่ก็ 6 0 0 6 0 9 9 0 9 3 3 9 เนาะ จับคู่เอาง่ายๆสั้นๆ 0 กับ 3 มาเหมือนกันต่างกัน 6 กับ 8 0 6 3 มาเหมือนกันต่างกัน 9 กับ 8 นะคะ ก็ 6 9 8 เนาะ 0 3 6 6 9 8 โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ